สวัสดีค่ะ โครเชต์คุณสุนะคะ อันนี้ก็เนาะแล้วเสร็จ ตัวเขียวขี้ม้าสามเหลี่ยมนะคะ คุณสุก็เปลี่ยนชุดให้นางนะคะ เปลี่ยนชุดให้นางก็คือฝ้ายยกดอกนะคะฝ้ายยกดอกลำพูนเนาะ ก็ นะคะ ตัวนี้ผ้าถุงคุณสุผืนนี้เหลืออยู่สองผืนนะคะ ถ้าใครจับจองตอนนี้คือหมดแล้วนะคะ คือเขาไม่ผลิตออกมาอีกแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคุณสุอะ แบบนี้มีอีกไหมคือหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้อก38นะคะ38นะคะ เดี๋ยวจะสอยซับแล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะคะ ส่วนคอก็เก๋ดีนะคะ คอนี่ถักทั้งหมดรู้สึกจะโอ้โห 6-7 รอบนะกว่าจะได้คอเพราะว่าเขาฟางเพราะเราหาจากไหลแล้วมันฟางนะคะ ก็จะได้คอนะคะ ก็จะได้คอขึ้นมานะ แขนก็โอเคแขน17นะคะ แขน17ตัวยาว22 22 23นะน่าจะพอดีน่าจะสวยนะคะ น่าจะสวย ยังไงก็ อัดให้เพื่อนชมนะคะอัดให้เพื่อนชม สุก็ตัวเขียวขี้ม้านี่ควรใส่ซับสี ครีมเหลืองๆนะคะออกมาเขาจะดูสวยแล้วเขาจะสว่างถ้าใส่สีเขียวเลยมันจะมืดตื้อไปเลยจะไม่เห็นช่องไฟนะคะถ้าเขียวขี้ม้านะคะถ้าเขียวขี้ม้าจะเขียวเขียวอะไรก็ช่าง คือคุณสุแนะนำว่าอย่าไปใส่เขียวใส่สีเนื้อเราเลยค่ะ ใส่สีครีมใส่สีเนื้อเราเลยก็คือใส่ครีมอมเหลืองๆอะไรเงี้ยนะคะไข่ไก่ยังใส่ได้เลยนะคะออกมาเขาจะดูสวยฝ่านะคะเขาดูสอบขึ้นนะคะเห็นไหม เขาจะดูเห็นช่องไฟนะคะ ตรงคอเขากันนะคะ ถือว่าน่าจะโอบฝ่าคุณสุส่วนมากคุณสุก็จะใส่สีนี้นะคะ สี ครีมเหลืองๆหน่อยนะคะเพราะว่าตัวเขียวขี้ม้าเขาอมเหลืองนะคะ ออกมางานเขาน่าจะโอฝ่าถ้าเราไปใส่เขียวก็เขียวปื้อไปเลยเขียวอยู่แล้วเขียวปื้อไปอีก <laughs> ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ โอเคค่ะนะคะคุณสุก็เอาผลงานมาให้ชมว่าคุณสุเสร็จแล้วเนาะอะไรอย่างนี้นะคะส่วนชายนี่คุณสุก็ลงแพทลงลายให้ลูกค้า ให้เพื่อนๆตามรู้สึกเพื่อนๆก็ตามไปเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆก็เจ๋งแล้วนะคะเห็นเพื่อนลงไหวกันเยอะแล้วแปลว่าเพื่อนตามได้เยอะแล้วเหมือนชายของกาสลองสีม่วงของเมื่อวานคนเพื่อนๆก็ตามไปเยอะแล้วนะคะเนาะโอเค ถ้างั้นก็รอชมอีกตัวแล้วกันนะคะคุณสุกำลังจะเสร็จเขียวมะนาวค่ะนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ